นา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 คนคนคน
นี่กี่ปีแล้วที่ พี่หนุ่ยทำงานที่นี่
แต่แบกเนี่ย20 กว่าปีแล้วแต่มาทำอยู่ที่โกดังเฉพาะโกดังนี้ก็ ประมาณ16 ปี
กระสอบหนึ่งมันหนักเท่าไหร่ครับข้าว
100 กิโล
เปลือก
ข้าวสารสดๆเลย
ที่แบกนี่ข้าวสาร
ที่แบกนี้ข้าวสารเนี่ยไม่ใช่ข้าวเปลือก
เหรอ
<laughs> จ้ะ
100 โล
100 โล
โอ้วันหนึ่งแบกกี่กระสอบเนี่ย
ก็วันนึงก็ เป็นร้อยๆกระสอบ100 กว่ากระสอบ
ไม่ว่าจะขนย้ายจากตรงไหนเขาจะใช้แรงงานคนแบก
ใช้แรงงานคน
พี่หน่วยเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์
ที่บ้านทำอะไร
ที่บ้านทำนา
ทำนา
จ้ะ
พี่หนุ่ยเรียนหนังสือถึงชั้นไหนครับ
ถึงป.4
แล้วเข้ากรุงเทพเมื่อตอนอายุเท่าไหร่
อายุ18 ปี
คิดอะไรยังไงฮะถึงได้ เดินทางเข้ากรุงเทพ
ก็เห็นคนอื่นเขาเข้านะ
ครับ
ก็อยากจะเข้าเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ครับ
บางทีก็อยู่ที่บ้านนอกเขาบอกว่า เข้ากรุงเทพแล้วมันขาวมันสวย
ตอนนี้มันมีความ คิดหรือว่าความรู้สึกไหมว่าการที่เราเป็นกระเทยอยู่ที่บ้านนอกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหลายอย่างตามที่เราต้องการอ่ะ เลยต้องมากรุงเทพอะไรเงี้ยคิดไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่คิดเลย แต่คราวหลังเนี่ยมุ่งมาทำงานจริง ไม่อยากจะสวยแล้วอยากเห็น เขาบอกว่าทำงานวันละ40 บาทได้เงินเยอะไง
คือมีคนบอกว่าถ้ามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย จะได้ค่าแรงวันหนึ่ง40 บาท
ก็ไปแบกไม้ไง
ฮะอ๋อ
มีคนที่บ้านทำอยู่นะ
ครับ
เขาก็ได้เงินเยอะกลับบ้านนอกไปเขาก็ เล่าให้สู่กันฟังอย่างเงี้ย แบกได้สักพักหนึ่ง 4-5 เดือน ก็มีเพื่อนแบกข้าวสารเนี่ย เขาไปเห็นฉันแบกไม้ก็บอกว่าอุ้ยอย่าไปแบกเลยไม้มันแบกลำบากแบกทำไมเงินก็ได้น้อยไปแบกข้าวสารดีกว่าแบกง่ายเงินก็ได้เยอะว่าอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจมาแบกอยู่กับเขาแบกวันแรกได้190 บาท ก็ถือได้ว่าได้เยอะนะสมัยนู้นก็แบกถึงกระทั่งเดี๋ยวนี้เลยติดงานนี้มาเลย
จิตใจเราเป็นผู้หญิง เรารักเราชอบสวยๆงามๆ แต่ต้องมาทำงานขายแรงงานมันไม่ขัดแย้งกันเหรอฮะ
ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งไม่เคยคิดเลย
เออ
รูปร่างจะยังไงก็ไม่เคยคิดด้วย
ครับคือส่วนใหญ่คนที่เป็นกระเทยนะพี่ ก็อยากจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงอยากจะสวยงามอยากจะ
ใช่
คือผมถามกระเทยมาหลายคนเขาก็อยากจะเป็นนักเต้นอยากอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่อยากอย่างนั้นบ้าง
แต่ก่อนเค
ครับ
ยคิดอยากจะเต้นอยากจะรำ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่คิดแล้วถือคิดว่าตัวเองอายุมากขึ้นก็เลยไม่คิดอะไร
นั่นน่ะสิทำไมถึงแบบ ไม่พยายามที่จะ ไปทำ ในสิ่งที่เราอยากเป็นตอนนั้นนะฮะ
ไม่เคยเลยไม่เคยคิดไม่เคยจะพยายาม
ทำไมจากหมอชิดตุกตุกพามา ที่นี่แล้วไปไม่ออกเลยฮะเป็นเพราะอะไร
ไปไม่ออกเลย
ทำไมฮะเพราะว่าเงินมันดีเหรอหรือว่าเพราะว่ามันมีสังคมที่นี่
มันมีสังคมที่นี่
หรือว่า มีแฟนที่นี่มีใครขโมยหัวใจไปแล้ว
<laughs> แฟนก็มีไปเรื่อยๆนะ
เหรอ อ่า
มาแบกข้าวเนี่ยถ้าหากเจอผู้ชายคนไหนถูกใจเนี่ยแบกข้าวแบกทั้งวันไม่เหนื่อย
เหรอ
จ้ะ
อ่า
แบกไม่เหนื่อย
คือแบกไปดูกล้ามไป
แบกไปดูกล้ามไปมีกำลังใจ ไหนอะผัก
ในความรู้สึกลึกๆของเราเนี่ย เราอยากสวยอยากงามไหม เราเรียกร้องเรื่องนี้ไหม
อยากสวยอยากงาม
แล้วมันมีเวลาสวยมีเวลางามตอนไหนอะพี่ มาทำแบกข้าวสารเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ตื่นเช้าก่อนออกมาทำงานนี่พี่ต้องแบบ
อาบน้ำแต่งตัวทาปากทาคิ้ว
ก่อนออกมาทำงานนี่ต้องมียกหนึ่ง
จ้า
สมมุติว่ามีพักมีว่างมีอะไรอย่างนี้นี่ต้องเติมไหม
เติมพักเที่ยงเติมกินข้าวเสร็จเติม
เวลาดู ตัวเองในกระจกทาปากเขียนคิ้วไปแล้ว
ไม่สวยก็ช่างขอให้ได้แต่งตัว
มันรู้สึกแบบอิ่มใจอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ได้แต่งตัวแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจไปอีกอย่างนึง
แต่งสวยไปแบกข้าวนะ
จ้า <laughs>
มันช่วยได้
ก็ความสุขมีแค่นั้นเอง แต่งตัวนี่คือ ความสุขไปวันๆ
อันนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่เรามีความรู้สึกเราทำกับตัวเองแล้วก็ มันชุ่มชื่นใจ
จ้า
เป็นยังไงฮะ
วันๆนี้ไม่ ขอให้ได้แต่งตัวก็ รอดไปวันหนึ่ง
ที่พี่หนุ่ยทำเนี่ยเวลาได้เงินเนี่ยเขาคิดจากอะไรยังไงครับ ว่าได้เงินเท่าไหร่
เขา รวมยอดค่าแล้วมารวมยอดเงินอีกทีนึงเขาก็จะดูคนว่าคนมีเท่าไหร่แล้ว หัวหน้าเนี่ยเขาจะเฉลี่ยเงินให้ลูกน้องอีกทีนึง
หมายความว่าไม่ได้นับว่าใครได้กี่กระสอบ
ไม่ได้นับเลยบางคนวันนึงเนี่ยได้แบกไม่ถึง10
นับรวม
ลูกก็มีได้เท่ากัน
ได้เท่ากัน
ได้เท่ากัน
แล้วตอนนี้รายได้ของพี่หนุ่ยเป็นยังไง
ก็280 300 300 กว่าบาท
ครับวันนี้ได้ตังค์เท่าไหร่ครับ
ค่าแรงได้320
นี้เหนื่อยไหมครับพี่
เหนื่อย
คุ้มไหมครับ
คุ้ม
ถ้าย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่พี่หนุ่ยเริ่มมาแบกเนี่ยมันดีขึ้นเร็วลงยังไงไหม
แต่ก่อนเงินดีกว่านี้ตั้งแต่ตอนนี้เงินไม่ค่อยดีเพราะเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แรงคนแบกลงเรือก็จะใช้สายพานพวกสายพานพวกนี้ขนลงเรือ ค่าแรงก็เลยลดลงแต่ก่อนก็350 370ได้นะ5 โมงนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว300กระทั่งยาก
แล้วอยู่กิน
อยู่กินก็วันนึงก็
เดี๋ยวนี้ค่าครองชีพ สูงขึ้นนะใช่ป่ะข้าวของ
ฉันนะไม่สูบบุหรี่ไม่กินกระทิงแดงไม่อะไรวันนึงก็ตก70-80 บาทพวกกินเหล้าเมายาก็ร่วม200วันนึงวันนึง
แล้วมีเงินเหลือเก็บไหมครับทำงาน
บางทีก็ ไม่เหลือเลยก็มี ถ้าได้น้อยอะนะกินเยอะ
ครับ มีงานทุกวันไหม
ไม่ทุกวันระยะนี้งานไม่ค่อยมี
ถ้าไม่มีงานเราก็ไม่มีรายได้
ถ้าหากไม่มีงานไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะเขาก็มีให้ทำนิดๆหน่อยๆบางทีถ้าหากงานไม่มีก็ได้100 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
พอใจกับการงานกับรายได้ที่ตัวเองได้รับไหมครับ
ก็พอใจ